แดงเดือดในเมืองไทยใช่ไหม
เออเออ
ก็
เขารอ confirm ป่ะพี่
ต้องรอ
คือคือคือเมื่อกี้ผมก็เล่าไปรอบนึงแล้วแล้วเมื่อวานนี้ก็เล่าไปอีกรอบหนึ่งก็คือเอาเงี้ย
อ่า ครับ
คือย้อนนิดนึงคือเมื่อเดือนต้นเดือนธันวาคม
อ่า
พี่วินิตเขาโทรมาหา
อ่า
ครับ
เขาโทรมาคุยเรื่องอ่าเขาทำผลิตภัณฑ์วิตามินเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ของลูกสาวเขาอะไรเงี้ยก็คุยไปคุยมาเขาบอกเออเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวพี่จะจัดแดงเดือดในเมืองไทยนะ
เออ
อ่าเดือนกลางปีนี้อะไรเงี้ยอ่ะเราฟังอ่ะ
ครับ
เราไม่ใช่เราไม่เชื่อเขาเราเชื่อเขาเพราะเขาระดับเขาเขาไม่โกหกกูหรอกเพียงแต่ว่า ถึงเวลานั้น กว่าจะถึงขั้นตอนนั้นเจรจาเซ็นสัญญามา
ไม่ง่ายอืม
เราก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าพูดออกมา
อืม
ไปไปโพธนาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวกลางปีมีแมนยูแดงเดือดในเมืองไทยเว้ย
ครับ
ครับ
แล้วถึงเวลาแม่งไม่มาไอ้เหี้ยกูหมาเลยไอ้สัตว์
เออใช่
อืม
ก็เลยไม่พูด
ใช่ ใช่
เสร็จเมื่อปลายปีก็ไปคุยพี่วินิตอีกรอบนึงพี่วินิตเขาก็บอกอ่ะเนี่ย
ครับ
คุยว่าเดี๋ยวค่าตัวแต่ละทีมันแพงขนาดไหนอะไรยังไงแล้วก็เอาอันนี้ไปเลยนะเอาโมเดลอยู่ในคอมพิวเตอร์ใน
แพง อืม อืม
iPad เดี๋ยวมาให้ดู
อืมอืม
ครับ
เขา ทำราชมังคลาเนี่ยซอท็อปเข้าลู่วิ่งเนี่ยเอาอัฒจันทร์อะทับลู่วิ่งเลย
เข้าไปนั้นเลย
คือให้มันใกล้
ให้เป็น ringside เลยเหมือนเหมือนแอนฟิลด์เหมือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเลย
อ่า เออเออเออ
เออ
แล้วตรงนั้นก็จะคือคือเป็นตั๋วที่ที่ต้องเป็นราคาแพงเพราะว่ามันใกล้นักบอลมันถ่ายแบบเห็นชัดๆเห็น
แพงหน่อย อ่า
เอาแสดงว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่ราคามันออกมาที่เขามีทำกราฟของกราฟิกราคา
เป็นตัว
อืม
อันนั้นก็คือทำเองออกมาเองเหรอ
อันนั้นอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนอ่าเสร็จทีเนี้ยพี่วินิจเขาให้ดูเรื่องเรื่องเรื่องอ่าทำสนามให้เป็น ไม่มีลู่วิ่งให้แฟนบอลเนี่ยลงไปใกล้ชิดติดขอบสนามได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
เสร็จเขาก็บอกว่าเขาก็เกริ่นบอกจอม พี่ถามหน่อยถ้าตั๋วเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทแพงไหมไม่ได้หมายความว่าเขาจะบอกว่าค่าตั๋วเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะ
อืม
ที่ผมเขียนก็คือพี่วินิตฝากถามว่า ถ้าหากเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทแพงไหม
แพงไหม
ความหมายของผมคืออย่างเชิง
เอออยาก
อ่าอ่า
เพื่อเพื่อที่แฟนบอลจะได้ตอบว่ามันแพงไปนะ
รู้
แพงไปอ่าไม่ไหวครับอะไรเงี้ย
ครับ หรือผมพอจะซื้อได้ครับหรือโอ้ยถูกไปด้วยซ้ำพี่อะไรเงี้ยแมนยูมาทั้งที เจ็ดพัน ผมก็ดู เพื่อที่เขาจะไปหาราคาที่มันเหมาะสมที่สุด
ครับผม
สมมติ ห้าพัน บาท ร้อยคนแม่งแปดสิบคนบอกโอ้พี่แพงไปเขาจะมาคิดแล้วสปอนเซอร์ช่วยมาได้เท่าไหร่เท่าไหร่เพื่อที่จะ dump ราคาตั๋วมา
ครับ
ให้มันแตะต้องได้
อ่า
แต่ คนฟังไม่ได้สับจับไปรายละเอียดเยอะมีบางเพจบอก
อ่า
ห้าพัน บาททุกที่นั่ง
อืม
พ่อมึงตายมึงเอาหัวแม่ตีนคิดเหรอมัน make sense ง่ายๆว่า
<laughs>
ทุกที่นั่งมันจะ ห้าพัน บาทเป็นไปได้ยังไง
งั้นคนข้างหน้าก็สบายดิเออ
เออใช่ไหม
เออ
เออเออ
ไอ้คน ที่อยู่บนข้างบนสุดมันก็ด่าข้างล่าง
เออเออ
เออ
สิอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออ
มันก็ตีกันตายเวลาซื้อตั๋วเงี้ยมันไม่ make sense ไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมก็ล่าสุดก็คุยพี่นิดพี่นิดบอกว่ามันยังไม่นิ่งไอ้ที่ผังออกมาก็ยังไม่ใช่ของจริง
อืม
ครับ
ไอ้ที่ว่าเป็น Cat A Cat
ตรง
อ่าทาง
B อะไรเงี้ย
นั้นตรงนี้อ่า
นี้สองหมื่นตรงนี้อะไรเออ
อะไรเงี้ยเขาก็บอกมันก็ยังไม่นิ่งมันก็ยังไม่ได้มันก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาสรุปออกมาแล้วก็
ครับ
ครับ
ตอนนี้นะฮะผมพูดแค่นี้แล้วกัน
อืมอืมอืม
เขาติดต่อทั้งสองทีมเพียงแต่ว่ามันยังไม่
อืม
official
ครับ
อืมครับ
ยังไม่ได้เซ็นสัญญาถ้าเซ็นสัญญาปุ๊บเขาก็จะแถลงข่าว
ครับผม
อืม
เชิญนักข่าวเป็นงานใหญ่โตว่าอ่าเราจะจัดวันนี้วันนี้วันนี้แต่ตอนนี้พอข่าวมันมาออกมาปุ๊บมันก็ไปลือแต่ละคนก็พูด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 ไปมันก็
ครับ อืม
อ่าสสารมันก็จะเพี้ยนไปเรื่อย
ครับ
คือเขาเรียกนะ
อ่า
ปากต่อปากอ่ะ
ปากต่อปากมันก็จะ
อืม
มันก็จะเพี้ยนไปเรื่อย
ไปเรื่อย
อ่าพระมันก็จะเพี้ยนไปเรื่อย
บางคนก็บางคนก็โชว์ภูมิรู้มากซะด้วย
มึงลองแบบมึงลองสักสามสี่คนแล้วคนต่อมาเป็นไอ้ไอ้ดำแล้วให้ไอ้ดำไปพูดต่อชิบหายเลยเหี้ย
อืม อืม
พัง
จากแมนยูเป็นเป็นเซเนกัลเป็นเออ
เป็นเป็นเมนูไอสัตว์ไปดูเมนูอาหารซะแล้ว
อืม
อ้าวขำคุยอะไรล่ะครับ
แต่ว่าโอกาสโอกาสเอาง่ายๆที่ผมคุยอะโอกาสมันก็เป็นไปได้สูงนะ
ครับ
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 โอกาสมันก็เป็นไปได้สูงเพราะว่า ถ้าสองทีมเขารวมตัวกันมันก็เหมือนแบบร่วมกันตีอะใช่ไหมมันก็ผลประโยชน์อะเอาพูดตรง
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือน
ครับใช่
แต่อยู่ที่ต้องฝั่งอังกฤษด้วยนะว่าเขา say yes ไหมอะไร
ๆอ่า อ่า
ใช่ใช่
เงี้ยแต่เขาก็คงอยากได้เงินนั่นแหละพูดตรงๆ
อ่าเพราะว่า
ใช่
คู่นี้เขาเคยเจอกันที่อเมริกาเมื่อสัก
ไอซีซีป่ะพี่
หกเจ็ดปีที่แล้วใช่ คนดูมันก็
เยอะมากใช่ใช่
ทะลักเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนแมนยูเจอมาดริดคนดูแม่งแสนกว่าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ที่อเมริกาใช่ไหม
อืมอืมอืม
มันก็ได้ได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ผมว่าถ้า ถ้ามาจริงๆก็คงได้แหละผมว่า
ครับ
อ่า
สุดท้ายคนก็ซื้ออะ
แต่ผม ผมก็เห็นหลายคนพูดนะบอกโหห้าพันคือพร้อมอ่ะพร้อมอ่ะ
อืม
อืม
พร้อมจะเก็บตังค์เลย
อ่า
อืม
พร้อมจะแบบเพราะชาตินี้
จะเห็นโดยังไงอ่ะ
จะ
จะเห็นได้เมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะเออ
เออ ว่าแบบ จะให้ไปดูที่อังกฤษโหไม่มีตังค์ไปดูโหมันมา
ก็เหมือนนักบอลในมิดเดิลสโบรออกมาพูดพี่จำได้ป่ะมีกองหลังคนหนึ่งบอกว่าผมไม่กล้ามองเขาเลยครับ
อืม อืม
แต่พอผมมองเขาแล้วอะ เขาเหมือนตัวปลอมอะ
เออ
อืม
เขาดูแบบโอ้โหสง่างามไปหมดเลยอะ
ใช่เพราะเพราะนักบอลพวกเนี้ยเขาก็ไม่เคย
อืม
เออนักบอลมิดเดิลสโบรล่าสุดที่แพ้อะมันออกมาพูดไงบอกว่า
เจอนะ
ผมแบบมึงเข้าคุณพวกคุณเข้าใจไหมว่ามันแบบมันเหมือนไม่ใช่ของจริงอะเขา
อืม
เฮ้ยผมผมอยากรู้แล้วถ้าคุณอ่ะสมมติว่ามาแล้วสมมติคุณได้เล่นนะได้เล่นคุณยังไง
ดูแบบ โอ้โห โหไม่รู้บอกไม่ถูกเลยว่ะขนาดตอนนั้นเบคแฮมมาที่มากับมาดริดที่ผมอยู่อะ
แล้วคุณเล่นป่ะ
แทบไม่ได้ไม่ได้วอลไปนะยืนมองมารถเบคแฮมโอ้โหเยี่ยมันเท่จังวะ
มีเมมป่ะเมมเมมไหมครับมา เมมไหม
มีเมมโอ้โหสาวใหญ่เลยอะไรของมึงวะ
เอ้ยแต่
<laughs>
ผู้ชาย
แต่นี่เจอแมนยูแล้วนะฮะยิงด้วยอ่า
ใช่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 
มันเป็นยูโอ้โหผู้เจออะไรนะ
แต่ตอนนั้นแมนยูไม่มีอะไร
เออ
ฟิลโจน
ไอ้ไอ้ดัดดันโยเล่นป่ะ
โอ้โห มันโจผมยิงพี่
เออ
ไม่เห็นมีใครจำมึงเลยวะเฮียเขาจำแต่มัน
แอสซิส
เออ
ยิงอ่ะ
วันนั้นมันของกูมึงไม่ต้องจำมึงหรอกวันนั้นมันของกูกูโดนโหด้วยโดนด่าด้วยโอ้โหสุดยอด
อืม
Final Goal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android